สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าดาวพามาคั่วแหนมตินเนาะ ทำแหนมหมูไว้เจ้า แหนมติน เอามาคั่วก่อน เอาใส่กระทะไว้ก่อนเจ้า เพราะมันเยอะเนาะ จะเทเข้าใส่มันก็เดี๋ยวก็เหมือนกันนั่นแหละ มันนานสุกโดยเจ้าแหนมติน เอาใส่ตู้เย็นไว้มันแข็ง คั่วแหนมตินแหนมตินมานะเจ้า ใครชอบกินแหนมมาทางนี้นะเจ้า ถ้าใครไม่ชอบกินก็ขอผ่านไปได้เจ้า ไม่เป็นไร บ่เป็นหยังอีกอะ โอ้ ติดกันเป็นก้อนเป็นก้อนเนาะ หั่นตีนน้อยแล้วนะเนี่ย หั่นชิ้นบางบาง ตึกใกล้ๆเนี่ยเนาะ โอ้ บ้านนี้ย่าไม่หยังนี่มั้งเนาะ กินแหนมซ้ำนะ ใช่หมูเนื้อแดงเนาะ ใช้หมูเนื้อแดงค่ะ คั่วไปละรอบแล้วนะตะวันนะ วันนี้คั่วเห็น แต่ตะวันไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ อันนั้นคั่วแล้วก็เอาเฮือลูกกลับบ้าน คั่วแหนมคั่วแหนม ป้าดาวก็มาแปลงโทรศัพท์งกแงกงกแงก <laughs> มาค่ะ มากินแหนมค่ะ แหนมหมู แหนมหมู แหนมติน แหนมติน อร่อย ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ ข้าวเป็นข้าวอร่อยทุกอย่างค่ะ ข้าวเหนียวก็มี แต่มันเป็นสาร มันไม่ได้นึ่ง <laughs> ขี้เกียจนึ่ง มีข้าวสวยก็กินข้าวสวยนะคะ อร่อย ข้าวสวยเนาะ กินข้าวเจ้าเนี่ยเจ้า ข้าวใหม่ตัว โอ้ หอม ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ค่ะ คั่วแหนมติ่น ก็เดี๋ยวก็จะทำให้แหมนำมันเมินนานแล้วนะ บ่ได้ทำแบบนี้เนาะ เวลาทำก็ทำอย่างนั้นก็กิโลหนึ่ง แบ่งไปสองถุงเอ๊ะกะ กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่ง กระเทียมแล้วแต่ชอบเนาะ เวลาหมักแหนม จะใส่เยอะกะ จะใส่พอดีกะ รีบคั่วแหนมเจ้า เดี๋ยวเปิ้นจะมาทาสีตึกเนาะ คั่วออกแหมๆ หน่อยเจ้า มันจะได้หอม กิ๋นกับผัก จะใจ๊ผักกาดแก้ว ผักกาดหอม อะหยังก็ได้หมดอะ ป้าดาวมีผักกาดหอมหั้นเนาะ ผักกาดแก้วก็หา แม่นละ ผักกาดแก้ว ก็เลือกผักกาดแก้วในตู้ ป้าดาวชอบกิ๋น แต่ส่วนมากบ่จะใค่เอาลงคลิปเนาะ เพราะว่าป้าดาวเอามาทำสลัดนะกะ โอ้ บ่จะได้จุนะ ป้าดาวซื้อมาทีก็สองหัวสามหัวนะ เฮ้ย มันยังอยู่ในห่ออยู่เลยเจ้านี่เหรอ เนี่ย ในตู้เย็นก็มี ยังบ่ได้ล้างเลยเจ้า บ่ยากเลยเจ้าล้าง แหนมค่ะแหนม คั่วแหนม คั่วแหนม ไม่มีอะไรคุย วันนี้คุยแต่แหนม แหนม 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 เออ ถ้าจะฮื้อคุยดินฟ้าอากาศ วันนี้ก็ มีแดด มีฟ้า มีเมฆ มีหมอก อู้แบบไหนนี่พยากรณ์อากาศ วันนี้มีแดด มีเมฆ มี เป็นบางส่วน ฝนจะตกกันเนี่ย โอ้ เมฆพาเยอะขนาดเลย มันจะเข้าอากาศหนาวแล้วก็นี่ โอ้ ดูใบไม้เปลี่ยนสีอัน ในป่าพวกเราเยอะขนาด บนดอยมันน่ะ ก็ได้ไปถ่ายเนาะ มีไผ่ปลาไป ป้าป้าก็ทำงาน ป้าป้าก็ทำงานอีกอะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปยุดแต่ ไปสั่งโทรศัพท์เนี่ยเจ้า ไปซื้อโทรศัพท์ แต่เปิ่นมาเอามาเนาะ มัน มีสี่หลุนมั้งอะ แต่ต้องไปสั่งจองไว้ ได้ไม่รู้จะได้ ต้องสั่งเอาโทรศัพท์ที่มันวางขายมันเล็ก สั่งจองเรียบร้อยเดี๋ยวก็ได้แล้ว รออีกหลายอาทิตย์ <laughs> จะเปลี่ยนโทรศัพท์อีกแล้ว โทรศัพท์นี่มันไม่ดีแล้ว ไฟมันหมด คั่วแหนมคั่วออกเหลืองๆหน่อยเหมาะเจ้าอร่อย แหนมตีนแหนมตีน ถ้าคนหนุ่มก็หั่นตีนหนาสิ้นหนาน้อยก็ได้ แต่ถ้าคนสูงอายุก็หั่นสิ้นบางๆ เหมือนคล้ายๆ เปิ้นเอามาซ่ามาก้อยนะเจ้า อันนี้มันติดกั๋นบ่ดายเนาะ มันถึงได้เป๋นแบบคล้ายๆ ใหญ่ แต่สิ้นบางๆ บางเหมือนกับเปิ้นเอามาก้อยมาซ่านั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็เอาลูกโดดเข้ากับเนี่ยเจ้า อยู่ในตู้มัน โอ้ เยอะแยะลูกโดด วันนั้นก็สั่งมาแหม 3 กิโล เมื่อเดือน 9 ก็สั่งมา 3 กิโล 6 กิโลละ สั่ง 2 กิโลก็หาแล้วเปิ้นเผื่อมากิโลนึ่งเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า คั่วแหนมติ่น <laughs> ทำกั๋นดูเนาะ เมินละป้าดาวบ่ได้ทำแบบนี้ มีผักกับเจ้า ผักกาดแก้วเนาะ มันสะท้อนแสงนะเจ้า มันก็เลยก๋ายเป๋นจาอี้เนาะ ดูอันผักมันก็หัว ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า คั่วแหนม แหนมติ่นเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เนาะ บ้านเฮาเนื้ออะหยังก็ถูกกว่าญี่ปุ่น ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าดาวตวยเน้อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ